นายทอง ชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เขาทำงานในตำแหน่งนักการภารโรงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง นายทองมีนิสัยขยัน ชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน เป็นคนตรงต่อเวลา แต่มีนิสัยอีกหนึ่งข้อที่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือ เขาชอบดื่มเหล้า หลังเลิกงานตอนเย็น จะต้องได้ดื่มเหล้าก่อนเข้านอนทุกวัน เขามีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานและโรคความดัน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และจะต้องรับประทานยาตามแพทย์สั่ง ไม่เช่นนั้นอาการที่เป็นอยู่จะกำเริบ วันหนึ่ง เพื่อนๆที่ทำงานร่วมกับนายทอง คือทิดอาจ นายชด และนายมุด ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานและเพื่อนร่วมกันในวงเล่า ไม่พบนายทองมาทำงานหลายวัน จึงคิดว่านายทองไม่สบาย ทั้งสามพากันไปเคาะประตูเรียกที่หน้าบ้าน แต่ไม่มีใครเปิดประตู และไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ซึ่งบ้านที่นายทองอาศัยอยู่นั้น เป็นบ้านพักของนักการ อยู่บริเวณด้านหลังโรงเรียน บ้านพักหลังนี้ตั้งอยู่ไกลจากบ้านพักหลังอื่นๆ ด้านหน้าและละแวกบ้าน มีต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้นให้ร่มเงา บ้านที่ว่านี้เป็นบ้านสองชั้น ด้านบนเป็นไม้ ด้านล่างเป็นปูน สภาพก็ตามอายุการใช้งาน ซึ่งนายทองรักบ้านหลังนี้มาก นายทองไม่มีครอบครัว อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ ตั้งแต่บรรจุเข้าทำงานตำแหน่งนักการใหม่ๆ จนตอนนี้ใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้ว สหายทั้งสามของนายทอง รวบรวมความกล้า และพังประตูหน้าบ้านเพื่อเข้าไปด้านใน เมื่อประตูหลุดออก พบกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ลอยเตะจมูก ทั้งสามไม่พูดอะไร ได้แต่มองหน้ากัน ทิดอาจดึงสติของตนกลับมาได้ก่อนเพื่อน จึงตะโกนเรียกชื่อนายทองอีกครั้ง เพื่อหลับอยู่ด้านบน หรืออาจจะเมา แล้วไม่ได้ยินเสียงพวกตนเรียกจากด้านนอก แต่ทว่าแม้จะเรียกสักเท่าไร ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากนายทองเลยแม้แต่น้อย ทั้งสามจึงเดินเข้าไปในบ้าน พบว่ามีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงขึ้น คล้ายกลิ่นของซากศพ และเมื่อเดินเข้าไปเกือบถึงบันไดชั้นสอง พวกเขาพบว่ามีน้ำสีแปลกๆเจิงนองที่พื้น สาเหตุของน้ำที่ว่าหยดมาจากด้านบนของบ้าน กลิ่นเริ่มรุนแรงขึ้น จนมีบางคนวิ่งออกไปอ้วกด้านนอก บางก็ใช้เสื้อที่ใส่อยู่ ปิดจมูกเอาไว้เพื่อบรรเทากลิ่น แต่กระนั้นก็ไม่มีใครทนกลิ่นนั้นได้ ทั้งสามพากันออกมาตั้งสติด้านนอกบ้าน เพื่อหายใจรับอากาศเข้าปอดให้เต็มที่ พวกเขากระหึกกระหอบ หวังว่าสิ่งที่ตนคิดจะไม่ใช่เรื่องจริง และได้ยินเสียงนกร้องแซวๆจากด้านบนที่เขายืนอยู่ เมื่อแงนมองมีทั้งฝูงกาและฝูงอีแร้ง บินว่อนท้องฟ้าโฉบไปโฉบมาอยู่บริเวณบ้านของนายทอง ทั้งสามพูดคุยกันถึงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก จึงไปแจ้งนายศักดิ์ชัย ผู้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนในตอนนั้น และแจ้งตำรวจให้ช่วยเข้ามาตรวจสอบด้านบนของบ้านให้ เวลาผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมง นายตำรวจประมาณสี่นายได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ พวกเขาขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ยังไม่ทันที่จะขึ้นไปบันไดขั้นสุดท้าย ไฟก็ดับขึ้นมา เสียงสุนัขจรที่อาศัยอยู่บริเวณโรงเรียน หอนรับกันเป็นทางยาว และมาหยุดที่บ้านพักของนายทอง สักพักไฟฟ้าก็สว่างขึ้น ตำรวจนายหนึ่งก้าวขาขึ้นไปถึงชั้นสองของบ้าน พบว่ามีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเต็มไปหมด กลิ่นที่ฟุ้งแทบจะทนไม่ไหว เมื่อกวาดสายตาไปรอบๆ พบศพของนายทอง สภาพอืดเน่า ดูแทบไม่ใช่เขาร่างของนายทองแม้แต่น้อย ทุกคนแตกตื่นตกใจกันจ้าละวัน พร้อมกับความเสียใจ ไม่คิดฝันว่าจะมาเจอนายทองในสภาพแบบนี้ สักพักรถฮุกก็มาถึง กู้ภัยเก็บร่างของนายทองห่อผ้าขาว และนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาล ต่อไปศพของนายทองถูกส่งไปยังวัดที่อยู่ใกล้โรงเรียน ภายใต้การดูแลจัดงานโดยท่านผู้อำนวยการ และครูในโรงเรียนที่ช่วยกัน เนื่องจากนายทองเป็นคนดี ไม่เคยพูดว่าร้ายใคร ในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนกลับหมดแล้ว เพื่อนสนิททั้งสามของนายทองก็ได้มานอนเฝ้าศพของนายทองที่วัด นายมุดพูดกับเพื่อนของเขาว่า ภาพนายทองยังติดตาตนอยู่ ทำอย่างไรคืนนี้จะนอนหลับได้ลง ทั้งความรู้สึกที่สงสารนายทองที่จะต้องมาตายจากไปแบบนี้ สักพักนายอาจเพื่อนผู้ติดเหล้าไม่ต่างจากนายทองก็ได้หยิบขวดเหล้าขาวเล็กๆขึ้นมา แล้วแกะห่อผ้าที่พันขวดอย่างทนุถนอมออก แล้วบอกว่า ข้ามียานอนหลับต้องได้สักกึบสองกึบ ค่อยหลับสบาย ข้าเชื่อว่าไอ้ทองมันก็คงอยากถอนเหมือนเรานี่ล่ะ ทิดอาจผู้อยู่ในเหตุการณ์จึงตวาดใส่เพื่อนทั้งสองว่า นี่ในเขตวัดเขาไม่ให้นำเหล้าเข้ามากิน พวกน้านี่นะ เดี๋ยวก็เจอดีเข้าหรอก นายมุดพูดแทรกด้วยเสียงดังฟังชัดขึ้นมาว่า ยามค่ำยามคืน ใครจะมาเห็น พระเณรท่านก็จำวัดกันหมดแล้ว จะเหลืออยู่ก็แค่ตาเอิบสัปเหร่อ ที่ถูกจ้างให้นอนคอยจุดธูปเทียนหน้าโลงศพก็เท่านั้น จะยากอะไรวะ นายอาจกล่าวขึ้น ก็ไปชวนตาเอิบมากินด้วยกันสิวะ จะได้ไม่รู้สึกผิด แล้วก็ปล่อยเสียงหัวเราะออกมา พร้อมกับเดินไปหาตาเอิบ ผู้เป็นสัปเหร่อของวัดนี้ ตาเอิบ ผู้ติดเหล้าอยู่แล้ว ก็ไม่ลังเลที่จะมาร่วมวงกับทั้งสาม ที่เตรียมตั้งขวดและแก้วเล็กๆเอาไว้แล้ว สหายทั้งสามของทองและตาเอิบ ร่วมวงดื่มเหล้าพูดคุย ให้หลุดพ้นจากความกลัว และความเสียใจของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บรรยากาศภายในศาลาวัด ก็ดูเงียบสงัดและเย็นเยียบเกินปกติ แม้จะมีเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่เบาบางของพวกเขา แต่บรรยากาศรอบตัว กลับรู้สึกหนักอึ้งและกดดัน ทิดอาจผู้เริ่มมีอาการเมาจากการดื่มเหล้าพูดขึ้นมา เฮ้ย พวกน้าว่าทำไมนายทองถึงตายแบบนั้น ก่อนตายจะทรมานมากแน่ๆ ไม่รู้ว่ะ แต่ไอ้กินกับเลือดที่เห็นในบ้านของไอ้ทองนะ มันยังตามมาหลอกหลอนฉันอยู่เลย นายชดพูดพร้อมกับหันมามองรอบๆ เหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ตาเอิบที่นั่งอยู่อีกฝั่งกับหัวเราะเบาๆ เฮ้ย พวกมึงจะกลัวอะไรกันวะ คนตายแล้วก็ตายไป ถึงจะโดนผีหลอกก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ตายไปแล้ว แต่ทันใดนั่นเอง เสียงคลื่นลมที่พัดกระแทกเข้ามา ผ่านหน้าต่าง ก็พัดให้เทียนที่จุดไว้หน้าศพดับลงทันที ศาลากลายเป็นที่มืดทึบ เสียงหอนของสุนัขจากรอบๆวัด เริ่มดังขึ้น พร้อมกับเสียงใบไม้ที่สั่นไหวตามความแรงของลม เฮ้ย ไฟดับอีกแล้ว นายมุดอุทาน พร้อมกับพยายามที่จุดไฟใหม่ แต่ขณะนั้นเอง เสียงลมที่พัดใบไม้ก็ดังแกรกๆ คล้ายจังหวะที่ก้าวเท้าลงพื้นของใครสักคน เสียงนั้นดังเป็นจังหวะ ค่อยๆดังเข้ามาใกล้ประตูศาลาที่ไว้ศพในตอนนี้ เสียงนั้นชัดเจนจนทั้งสี่คนหยุดนิ่งในความมืด ทิดอาจผู้ที่ยังถือขวดเหล้าอยู่ในมือ หยุดนิ่งเหมือนจับต้องอะไรไม่ได้ นั่นเสียงใครวะ นายมุดถามอย่างตื่นตกใจ แต่ไม่มีใครตอบกลับ ตาเอิบสัปเหร่อผู้ที่เชี่ยวชาญและชำนาญ กับการอยู่กับศพกับผีมาตลอด ได้ทำหน้าที่ของตน เฮ้ย ใครจะมาข้าไม่ว่า มาขอเหล้าขอยาข้าไม่หวง แต่ถ้ามาไม่ดีข้าจะจับสะกดวิญญาณเองนะเว้ย พร้อมกับรินเหล้าใส่แก้ว แล้วสาดออกไปด้านนอก เสียงลมพัดกระโชกมาอย่างแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ได้ยินเสียงเคาะสามครั้งมาจากด้านหลังโลงศพของนายทอง ทุกคนหันไปตามเสียง แต่ทว่าไฟยังดับอยู่ ทำให้ความมืดยังปกคลุมทุกพื้นที่ที่อยู่ มีเพียงแสงจากดวงจันทร์เท่านั้นที่พอมองเห็นเป็นลางๆ ทิดอาจผู้มีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายพอปริมๆ กำลังรวบรวมความกล้าอย่างได้ที่ในตอนนี้ พูดขึ้นว่า น้าทอง น้ามาหาพวกฉันใช่ไหม ฉันรู้ว่าน้ากลัวพวกฉันลำบาก อยากมาพูดมาคุย มาดื่มกับพวกฉันเหมือนทุกทีใช่ไหมนะ มาเลยนะ ฉันไม่กลัวน้าหรอก นายมุดจับแขนทิดอาจให้หยุดพูด พร้อมเชิงใช้เสียงดุว่า มึงจะพูดทำไมว่าไอ้อาจ คนก็อยู่ส่วนคน ผีก็อยู่ส่วนผีสิเว้ย สักพักไฟก็สว่างขึ้นมา หลังจากที่ดับไปเกือบสิบห้านาที สถานการณ์ยังอยู่ในความเงียบ และทุกคนยังจดจ้องที่โลงศพของนายทองอย่างไม่กระพริบตา และเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกตนเมื่อสักครู่นี้ เป็นวิญญาณของนายทอง ที่ร่างของเขานอนบวมเปล่งเต็มโลงในตอนนี้ เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว คงอยากทำเหมือนทุกครั้งที่เคย เมื่อมีเพื่อนๆ มีเหล้า เขาก็ต้องได้นั่งร่วมวงเหมือนกับทุกๆครั้ง แต่ครั้งนี้คงน้อยใจสหายทั้งสาม มิใช่น้อยที่พากันตั้งวง แต่ไม่เรียกตน และนี่คือค่ำคืนหลอนที่เกิดขึ้นกับญาติหรือเพื่อนๆที่นอนเฝ้าศพยามค่ำคืน วิญญาณมักจะยังไม่รู้ว่าตนเองตาย จะต้องรอจนวันกลับธาตุไปแล้ว จึงจะรู้ว่าตนไม่ได้อยู่ในภพมนุษย์ แต่อยู่ในภพภูมิของโลกแห่งวิญญาณ และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวิญญาณผีนายทอง ที่เขาได้ลงวนเวียนอยู่ในบ้านพักของเขา รอชมต่อในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ